เป้ย ปานวาด ร่วมงานแฟชั่นโชว์ลุคนี้สวยดุเรียกแสงแฟลชรัวๆ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองสุดๆ สวยไร้ที่ติจริงๆค่ะสำหรับเป้ย ปานวาดเราจะเห็นว่าเธอนั้นไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเป๊ะ งานปังแน่นเหมือนเดิมไม่ว่าจะออกงานอีเวนท์ที่ไหน ช่างกล้องก็สาดแฟลชใส่เต็มๆ ล่าสุดเธอนั้นได้ออกงานร่วมแฟชั่นโชว์งานนี้ระดับตัวแม่ก็แต่งชุดเดรสเกาะอกสีดำ ปล่อยผมยาวแต่งหน้าสวยคม จนคนทั้งงานแห่ชมความสวยโดยแม่เป้ยโพสต์ลงในอินสตาแกรมซึ่งทำให้ชาวเน็ตที่เห็นก็ต่างกดไลค์คอมเมนต์ชมกันสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเป้ย ปานวาดนะคะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี เธอนั้นก็ยังสวยยังแซ่บและเซ็กซี่เหมือนเดิม และยิ่งไปกว่านั้น เธอนั้นดูไม่แก่นับวันจะดูเด็กลงทุกทีนะคะสำหรับภาพที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้ก็เป็นภาพที่เธอไปออกอีเวนต์นะคะ โดยเธอจะมาในลุคของชุดเดรสเกาะอกสีดำนะคะ ปล่อยผมยาว และเธอนั้นแต่งหน้าสวยคมเข้มมากๆ จนทำให้คนแห่ชมกันทั้งงาน โดยภาพของเธอจะสวยงามขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ